สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ YouTube ช่อง Dear dump&truck นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ มาชมเจ้า ISUZU D-MAX CAB4 นะครับ ตัวนี้เป็น 1.9S นะครับ เดี๋ยว Dear dump&truck จะบอกนะครับว่า Dear dump&truck ได้ไปตกแต่งอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องขออภัย FC ทุกท่านนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ช่วง 2 สัปดาห์ให้หลังมานี้คือไม่ค่อยได้อัพคลิปเลยนะครับ เพราะว่างานเยอะนะครับ งานที่โรงเรียนค่อนข้างเยอะ นะครับ ช่วงนี้ก็ นักเรียนปิดเทอม นะครับ คุณครูก็ มาโรงเรียนถึงวันที่ 9 นะครับ แล้วก็พักผ่อน นะครับ แล้วก็ วันที่ 19 ก็มาโรงเรียน คุณครูมาทำงานนะครับ ส่วน เด็กๆนักเรียนก็ปิดเทอมนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่า เดี๋ยวดัมแมนทักไปทำอะไรกันบ้างนะครับอ่ะ ก่อนอื่นนะครับ ก็ เพิ่งล้างรถนะครับท่านผู้ชมครับ ล้างรถเพื่อเตรียมตัว จะกลับบ้านช่วงสงกรานต์ นะครับ ล้างรถ ก็จะบอกนะครับว่า ทำไมถึงล้างแล้วรถเงาขนาดนี้นะครับท่านผู้ชมครับ เทคนิคง่ายๆนะครับ เราไม่ต้องไปเสียเงินซื้อน้ำยา ล้างรถมานะครับท่านผู้ชมครับไม่จำเป็น นะครับ เดี๋ยวดัมแมนทักใช้ประจำนะครับ สมัย ตั้งแต่มีมอไซค์แล้วนะครับ ส่วนตัวเป็นคนชอบแต่งรถนะครับ มอไซค์เดียดัมแมนทักทุกคันสวย นะครับ พอ ละจากมอไซค์ก็ มาออกรถยนต์นะครับ ก็แต่งรถยนต์แล้วก็ ล้างรถนะครับ ก็จะมีน้ำยาหาได้ทั่วไป นะครับ ก็คือ น้ำยาล้างจานนะครับท่านผู้ชมครับ ที่เลือกใช้น้ำยาล้างจาน เพราะว่า มันเงานะครับ มันเงาแล้วก็มันไม่กัดสีรถนะครับ อย่างที่สองคือแชมพูสระผม นะครับ แนะนำนะครับ ถ้าใครไม่อยากซื้อน้ำยาล้างรถโดยตรงนะครับ แนะนำให้ใช้2อย่างนี้ก็คือน้ำยาล้างจานกับ น้ำยาสระผม นะครับ ส่วน ถ้าเป็นแฟบนะครับไม่นิยมนะครับ เพราะว่าแฟบมันจะกัดนะครับ อนุภาคของมันคือการกัดนะครับ สังเกตจากการซักผ้านะครับ จะเห็นคราบดำๆ เดี๋ยวดัมแมนทักก็เลยไม่เลือกที่จะใช้ ผงซักฟอกหรือแฟบนะครับ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ เห็นไหมครับว่า เวลาเราใช้น้ำยาล้างจานรถจะเงามากเลยนะครับ ผม ล้าง แล้วก็ตามด้วยน้ำสะอาดนะครับ ก็สวยเลยนะครับ ไม่ต้องเช็ดอีกรอบนะครับ ไม่เป็นคราบด้วยนะครับ เดี๋ยวให้มาดูใกล้ๆนะครับนี่ สังเกตจากกระจกเลยครับ ถ้าเราใช้น้ำยาที่แบบ มันไม่ค่อยดีนะครับ มันก็จะเป็นคราบน้ำคราบอะไร อันนี้คือไม่ได้เช็ดนะครับ ดูครับ ไม่มีคราบน้ำเลยนะครับ ดู เงาวิ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาชมตั้งแต่ด้านหน้ารถนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ ที่ พูดไปในคลิปก่อนๆก็คือ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไปสั่งมานะครับนี่ แผ่นตัวนี้นะครับ แผ่นครอบ โลโก้ ISUZU เรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นของศูนย์ออกมาจากศูนย์นะครับ เป็นโลโก้ชุบโครเมียมนะครับ รถ Dear Dump and Truck ก็จะเป็น Cab 4 ตัว 1.9S นะครับ สังเกตก็คือ กระจังหน้าเป็นสี เทาดำเขาเรียกเทาดำนะครับ นี่ นะครับ ถ้าเป็นเกรดLDA กับ ตัว Z เขาจะเป็นชุบโครเมียมนะครับ อันนี้คือความแตกต่างจุดที่1นะครับ จุดที่2คือ ตาไฟหน้านะครับ ตาไฟหน้าของ รถ Dear Dump and Truck จะเป็นตาไฟหน้าแบบฮาโลเจนธรรมดานะครับ ก็คือเป็นหลอดธรรมดานะครับ แต่ถ้าเป็นตัว LDA กับตัว Z นะครับ ก็จะเป็นไฟ daytime นะครับ มันจะมีไฟ รอบๆ เหมือนตาเหยี่ยวนะครับ มันก็สวยเหมือนกันนะครับ Dear Dump and Truck ก็เคยคิดว่า ถ้ามีงบก็จะไปเปลี่ยนตาไฟหน้า แต่คิดไปคิดมาเสียดาย เพราะว่า มันออกมาจากศูนย์ไงครับ เราไปเบิกศูนย์เหมือนกันแต่เราเสียดายของเก่า นะครับ ก็เลยไม่เปลี่ยนละกัน ก็จะแต่ง อย่างอื่นให้เหมือนตัวกลางกับตัวท็อป นะครับในความคิดส่วนตัวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว 1.9 เกียร์ธรรมดานะครับ ก็ ถ้าเป็นเกรดเริ่มต้นของ Cab 4นะครับ มันจะมี 2 รุ่นก็คือ เกียร์ธรรมดากับ เกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้ราคาจะแพงกว่าประมาณ 40,000 บาทนะครับ Dear Dump and Truck เลือกที่จะใช้เกียร์ธรรมดา เพราะว่า ครอบครัวที่บ้านนะครับ ครอบครัวที่บ้าน ทำอาชีพ เกษตรนะครับ เกษตรเวลาซื้อปุ๋ยซื้ออะไรนะครับ ก็จะใช้รถคันนี้นะครับ แต่ก็จะไม่บรรทุก แบบสมบุกสมบันนะครับ จนเสียรถนะครับไม่นะครับ ไม่ขนาดนั้น ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาชมตรงนี้เลยข้างล่าง ข้างล่างของ Cab 4ตัวธรรมดานะครับ ก็จะมีไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยว มาอยู่ข้างล่างครับ ตัว LDA กับตัว Z นะครับ ก็จะมี ไฟตัดหมอกมาให้นะครับ ตัวนี้ Dear Dump and Truck ถ้ามีงบก็จะไปใส่มันนะครับ นึกถึงเวลาฝนตกหรือว่าไปเที่ยวตามภูเขา นะครับ จะเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับ ส่วนป้ายทะเบียนนะครับ ไม่เบลอ โชว์เลยนะครับ ป้ายทะเบียนเพิ่งได้เมื่อสักสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็ ส่วนตัวนะครับภูมิลำเนา เป็นคนโคราชนะครับ แต่ ไปออกรถอยู่ที่จังหวัดอ่างทอง แล้วก็จดเป็นทะเบียนกรุงเทพ นะครับ โปรเขตภาคกลาง น่าสนใจเยอะนะครับ ก็เลยเลือก ที่จะไปออกอยู่ที่นั่นนะครับ ด้วย โปรที่มันเร้าใจนะครับ ก็เลย ไปซื้อนะครับ ออกที่ไหนก็ออกได้นะครับ ขอให้แบบ มีเงินดาวน์นะครับ แล้วก็เราชอบแบบไหนนะครับ ของ Dear Dump and Truck มันเป็นโปรแม็กมานะครับ โปรแม็กมา สนใจแค่แม็กนะครับ เพราะว่ารถ ไม่จำเป็นต้องแต่งเยอะนะครับ ใส่แค่แม็กโหลดนิดหน่อยสวย นะครับ อันนี้คือความคิดส่วนตัวนะครับ จะไม่แตะเครื่อง นะครับ ไม่จำเป็นจะไม่แตะเครื่องนะครับ เพราะว่า เคยแต่งมอไซค์มาแล้วนะครับ มอไซค์เนี่ยแค่สูบเดียวเนี่ยยังแต่งหมดประมาณ 6-7 พัน แตะหมื่น อย่าไปยุ่งกับ4สูบนะครับ เพราะว่าทุนเราไม่ได้เยอะ ส่วนตัวไม่ได้เป็นคนร่ำรวยนะครับ จะไม่แตะเครื่องนะครับ ใช้กี่ปีก็ใช้ไป เราแต่งภายนอกเอา นะครับ อันนี้ก็ เล่าให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ เพิ่งล้างรถนะครับ ตัวนี้ก็เป็น แม็กของเวลนะครับ แม็กของเวลขอบ 18 นะครับ กระทะ นะครับ ความกว้างของแม็กนะครับ กว้าง 9.5 นิ้ว นะครับ หรือ 9 นิ้วครึ่งนะครับ ตอนที่ออกรถนะครับ ก็บอกเซลล์ขายรถว่าผมขอ จานครอบปั๊มเป็นสีน้ำเงินนะครับ ให้มันเข้ากันกับ ดุมเป็นสีน้ำเงินนะครับ แต่เผอิญว่ามันไม่มีก็เลยเป็นสีแดง ก็สวยอีกแบบนะครับ อันนี้ก็ เล่าให้ท่านผู้ชม ได้ฟังนะครับ เผื่อใครสงสัยว่า เอ้า ทำไม ดุมเป็นสีน้ำเงินแล้วทำไม ที่ครอบปั๊มเป็นสีแดงนะครับ ก็คือมันไม่มี นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นยาง ความกว้างนะครับ ความกว้างของยางก็จะเป็น 235 นะครับ นี่ เห็นไหมครับนะ 235/45 นะครับ ขอบ 18 นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น สังเกตนะครับ สังเกตถ้าใครอยากรู้ว่า รถแต่ละรุ่น มีความแตกต่างกันยังไงนะครับ ถ้าเป็นแคปโฟธรรมดานะครับ ก็จะเป็นสติกเกอร์ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นเกรด LDA ตรงนี้จะเป็นสติกเกอร์โครเมียม เขียนว่าแคปโฟ ตัวนูนขึ้นมานะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ ไฟเลี้ยวเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นไฟวิ่งนะครับ ถ้าเป็นตัวธรรมดาอย่างของ Dear dump&truck ก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับ อันนี้คือข้อสังเกต นะครับ ตัวนี้ Dear dump&truck ก็ ไปอัปเกรดมานะครับ ไปอัปเกรดมา ก็คือซื้อใส่ตัวนี้ จานรองกับมือจับนะครับ ทั้ง4ประตูเลย นะครับ ตัวนี้ก็ไปซื้อใส่มาเหมือนกันนะครับ ที่ครอบฝาเปิดถังน้ำมันนะครับ ตัวนี้ เงานะครับ เดี๋ยวเรามาชมล้อหลัง ล้อหลังก็เป็นของเวลนะครับ เวลขอบ 18 เหมือนกัน ความกว้างของแม็กนะครับ ก็คือ 10.5 นิ้ว นะครับ ยางก็จะเป็นยาง265 นะครับ นี่ครับ 265/40 นะครับ ก็ถามว่าสวยไหมสวยนะครับ แต่ เดี๋ยวรอให้ยางมันสึกก่อน เดี๋ยว Dump&truck คิดว่าเดี๋ยว Dump&truck จะใส่ 255/50 ยางหน้ามันจะกว้างขึ้นนิดหนึ่ง นะครับ เวลาขับขี่มันจะได้แบบ ไม่กระด้างนะครับ มีความรู้สึกว่ารถยังกระด้างอยู่นะครับท่านผู้ชม ดูนะครับ 5 นิ้วสอดได้นะครับ ก็คือ โหลดมา 3 นิ้วนะครับ ใส่กล่องโหลดนะครับ ถ้าสมมุติว่า มากกว่า 3 นิ้วรู้สึกว่ามันต้องดัดแหนบนะครับ ดัดแหนบแล้วก็ ใส่กล่องนะครับ ดัดแหนบ ก็เห็นเขาพูดว่า มันเสียค่าขี่นะครับ ค่าขี่เกี่ยวกับมาตรฐานรถนะครับ บางทีอาจทำให้รถวิ่งแบบ ไม่ smooth นะครับ อันนี้ก็ ความรู้คร่าวๆนะครับ จากที่ได้ศึกษามานะครับ เรามาดูบั้นท้ายนะครับ บั้นท้ายก็ อยากได้ไฟ เหมือนตัว LDA นะครับ ไม่ก็ตัว Z นะครับ ไฟเขาสวยดี แบบนี้ก็สวยนะครับ ก็เสียดายนะครับ ส่วนตัวเป็นคนชอบเสียดายของนะครับ ก็เลยช่างมันปล่อยมันนะครับ ไม่เป็นไร เรื่องไฟ เราแต่งอย่างอื่นเอานะครับ ตัวนี้ก็ ไปซื้อมาใส่นะครับ เป็น2ชิ้นนะครับ 400 นะครับ นี่ เป็น2ชิ้นครอบเอา ติดด้วย 93M นะครับ อันนี้ก็เป็นค้ำท้ายนะครับ ค้ำท้ายก็ไม่ใช่ของแท้นะครับท่านผู้ชมครับ ต้องบอกแบบนี้นะครับ เรามีงบแค่ไหนเราก็แต่งแค่นั้นนะครับ อันนี้ก็ซื้อมาเป็นชุดของมัน นะครับ ได้อยู่ประมาณ 4-5 ชิ้นนะครับ 1,000 กว่าบาท ครับ ที่บอกว่า 4-5 ชิ้นได้อะไรบ้างก็จะเป็น ค้ำท้าย กรอบหน้าหลัง คันเกียร์ แล้วก็เป็นที่ติดพรบอยู่หน้ารถนะครับ 1,500 กว่าบาท นะครับ อาจจะมองว่าแพงนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า พอใจที่จะซื้อนะครับในความคิดส่วนตัว นะครับ ตัวนี้ก็ตอนที่ออกรถมาก็ไม่ได้มี กระบะแม็กไลเนอร์มานะครับ มันมาแบบนี้เราก็เอาแบบนี้ไปก่อน นะครับ เพราะว่าข้อเสียของมันคือ ผมอยู่โรงเรียนนะครับ บางทีต้องใช้รถในการขนของนะครับ แล้วก็ สีถลอกนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นรอย อันนั้นก็เป็นรอยนะครับ สีรถค่อนข้างสีค่อนข้างบางนะครับ ในความคิดส่วนตัวนะครับ อันนี้ไปใส่เก้าอี้มานะครับ ก็ยังเป็นรอย เห็นไหมครับเนี่ยดูครับ ทำใจลำบากนะครับ ก็เลยต้องยอม ทำใจนะครับ ก็คือ ปีหน้า คงจะไปใส่กระบะ แม็กไลเนอร์แน่นอนนะครับ เพราะว่าเห็นแล้วสงสารนะครับ ไม่อยากทำสีรถใหม่นะครับ มันเสียดาย แต่ข้อเสียของการใส่กระบะแม็กไลเนอร์คือกระบะมันผุ เวลาเราล้างรถนะครับ อันนี้คือมันออกเลยนะครับ มันไหลทะลุแคสซีลงไปเลยนะครับ ตรงนี้นะ น้ำมันไหลออกไปเลย นะครับ ถ้าใส่กระบะก็ ไม่รู้ว่าน้ำมันจะออกตรงไหนนะครับ แต่ว่ามีสนิมแน่นอน นะครับ มันก็มีข้อดีและข้อเสียครับ ข้อดีของแบบนี้ก็คือ กระบะไม่ผุแต่สีถลอกแน่นอน ถ้าใส่กระบะ แม็กไลเนอร์นะครับ ข้อดีของมันคือ สีมันไม่ถลอก แล้วเวลาเราขนของ เวลาเราจะขนมอไซค์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ มันจะมีจุดให้ยึด ตามกระบะแบบนี้มันไม่มีนะครับ เวลาเราจะขนมอไซค์นะครับ หรือเข็นมอไซค์เนี่ย มันก็จะค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับ แล้วก็ข้อเสียของมันคือ เวลาล้างรถนะครับ กระบะผุแน่นอน เพราะว่าผมเคยเห็นหลายคันแล้วครับ รถสองแถวผมก็เหมือนกันนะครับ กระบะผุนะครับ อันนี้ก็เป็นความรู้เบื้องต้นนะครับ ท่อนะครับ ท่อก็ เป็นท่อเดิมโรงงานนะครับ เป็นท่อเดิมโรงงาน ไม่ขอเป็นท่อดังนะครับ เพราะว่า เสี่ยงในเรื่องของการเดินทางนะครับ ถ้าเป็นมอไซค์ก็ผมใส่แน่นอนนะครับ เครื่องทำ ท่อก็ต้องดัง คาบูแปลง นะครับ อันนั้นในเรื่องของมอไซค์ อันนี้ในเรื่องของรถใหญ่นะครับ รถใหญ่ก็ ไม่อยากท่อดัง ไม่อยาก โดนเรียกจอดนะครับ เอาแค่สวย พอ นะครับ ความดังก็แล้วแต่คนชอบนะครับ เดี๋ยวดาแมนทักก็ ชอบฟังแต่เสียงเครื่องรถนะเวลาขับ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ตัวนี้ก็ แต่งมาแล้วก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ รถค่อนข้างที่จะ คลีนขึ้นนะครับ อันนี้ก็ ฟิล์มบานนี้นะครับ 80 บานนี้ 60 นะครับ บานหน้ารถ 40 นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับล้างแล้ว สวยนะครับ นี่ เงาวิ้งวิ้งนะครับ นี่ เดี๋ยวเรา ไปดูหน้ารถกันอีกสักหนึ่งรอบนะครับ นี่ นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับ อธิบายความรู้ให้ FC นะครับใครที่ชอบแต่งรถฟังคร่าวๆนะครับ ช่องของ Dear Dump and Truck ก็อาจจะมี นอกสาระบ้างนะครับ อาจจะไม่ตรงกับ ช่องบ้าง ก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่า ช่องมันตั้งชื่อว่า Dear Dump and Truck Thailand มันหมายถึงรถบรรทุก นะครับ แต่อันนี้เอารถยนต์ส่วนตัวมารีวิวด้วยบางทีก็รีวิวการทำงาน รีวิวเกี่ยวกับภาพบรรยากาศไปนู่นนี่นั่นนะครับต้องขออภัยนะครับคือ อยากเก็บมาฝากให้ FC ได้ชม นะครับจะได้ไม่เบื่อกันนะครับ บางที ด้วยภาระงานที่มันเยอะนะครับก็ ไม่สะดวกที่จะไปหาคลิป นะครับไม่สะดวกที่จะออกไปนะครับ ก็เลยต้อง ใช้ความสามารถ นะครับก็คือรีวิวรถตัวเองเลย นะครับให้ FC ได้ชมกัน นะครับอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ เดี๋ยวกลับบ้านที่โคราชนะครับเดี๋ยวจะไปจัด รถสวยๆให้ท่านผู้ชมได้ชมสัก 4-5 คลิปนะครับเพราะว่าเต็นท์รถอยู่ที่โคราชเยอะมากนะครับรถสวยๆเยอะนะครับมี FC คอมเมนต์มา อยากรีวิว Hino สิงห์ไฮเทคนะครับ FM3M กับ FM2K นะครับ เดี๋ยวจัดให้นะครับกลับบ้านไปวันที่9เนี่ยเดี๋ยวจัดให้ นะครับ ก่อนจบคลิปนะครับก็ ให้กำลังใจเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ คนที่ ลงเรือลำเดียวกันก็คือมีรถเป็นของตัวเองนะครับ เรามีภาระก็คือส่งงวดนะครับของ Dear Dump&truck ยันเกยันไมนะครับ84 งวดนะครับ ก็อยากจะบอกว่าขอให้ FC ทุกคนนะครับสู้ๆนะครับ วันนี้เราอาจจะไม่มีเงินเก็บเลยนะครับ แต่เราได้สมบัตินะครับก็คือสิ่งที่อยู่ ตรงหน้าเรานะครับ ทำงานต่อให้เหนื่อยแค่ไหนนะครับ แค่ได้มองก็มีความสุขก็หายเหนื่อย นะครับ รถมันก็ชื่อรถจริงๆนะครับ รถรอเรือถอถุงมันเท่ากับลอลิงดอเด็ก นะครับ วันนี้เราซื้อรถราคา เกือบ700,000นะครับ ผ่านไป 5-6 ปีข้างหน้ารถจะเหลืออยู่ประมาณ 500,000นะครับ หรือต่ำลงมาอีก แต่เราได้ของเราได้ความสะดวกสบาย ไม่อยากให้คิดเรื่องตรงนั้นนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนออกรถมาไม่ต้องการขาย รวมทั้ง Dear dump&truck ด้วยนะครับ ไม่ต้องการขาย จะสร้างฐานะตัวเอง นะครับ เมื่อวันนี้มีคันนี้แล้ว วันหนึ่งก็ต้องมีคันที่ใหญ่กว่านี้ นะครับ อันนี้ก็ ให้ข้อคิดให้กำลังใจเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่าน นะครับ ก่อนจบคลิปก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ